สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังสงสัยว่า FirstMall เนี่ยสามารถช่วยจัดการภาษีได้อย่างไร วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มแรกนะคะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าโปรแกรม FirstMall แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราเลือกไปที่เมนูการตั้งค่านะคะ และเลือกไปที่ภาษีค่ะ โดยคุณสามารถกำหนดอัตราภาษีอัตโนมัติ หรือว่าสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ด้วยโปรแกรม FirstMall นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ควรที่จะปรึกษานะคะในด้านนี้กับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงค่ะ ว่าควรเรียกเก็บภาษีรูปแบบใดให้กับร้านค้านะคะ ใน FirstMall ค่ะ คุณสามารถควบคุมได้นะคะ หรือว่าตั้งค่าธรรมเนียมที่ตั้งของลูกค้าได้อย่างลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าพวกรหัสไปรษณีย์ค่ะ หรือเราจะเข้ามาที่การจัดการอัตราภาษีนะคะ แล้วก็กดคลิกเลือกภาษีใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กรอกชื่อภาษี แล้วก็ระบุยอดรวมค่ะ หรือว่าจะรวมกับค่าจัดส่งก็ได้ จากนั้นนะคะกำหนดโซนที่อยู่ค่ะสำหรับการจัดส่งหรือว่าที่อยู่ในการเรียกเก็บเงินนะคะ แล้วก็กำหนดราคาปลายทางทั้งหมดเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ระบุอัตราต่อโซนค่ะ หากไม่ต้องการใช้งานในส่วนนี้นะคะ ก็สามารถปิดการใช้งานได้ค่ะ เพียงคลิกคำว่าปิดการใช้งาน แต่ว่าถ้ากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกค่ะ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ